อย่าเพิ่งกดซื้อ TNW C16 ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ อุปกรณ์รุ่นนี้เป็นไม้กันสั่นไม้เซลฟี่ขาตั้งโทรศัพท์มือถือในตัวเดียว ที่มีระบบ AI ตรวจจับและติดตามใบหน้า ควบคุมด้วยท่าทาง ถ้าเพื่อนๆโชว์สัญลักษณ์โอเคแบบนี้ ไฟสีเขียวขึ้นที่สถานะ อุปกรณ์จะเริ่มติดตามใบหน้าของเรา จะเหมือนมีตากล้องมาถ่ายให้เราเลย เมื่อเราหันซ้ายหรือว่าขวาตัวกล้องก็จะหมุนตามเราแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้หยุดติดตาม เพื่อนๆโชว์ขึ้นมา 5 นิ้ว ให้สถานะไฟเป็นสีแดง แค่นี้อุปกรณ์ก็จะหยุดติดตามใบหน้าของเราแล้วนะครับ และเพื่อนๆก็ยังสามารถควบคุมผ่านรีโมทได้ด้วย ง่ายมากๆ สามารถใช้เป็นไม้กันสั่นในการถ่ายวิดีโอ ถ่ายได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง สามารถกดสลับได้ผ่านรีโมทตามความต้องการได้เลยนะครับ อุปกรณ์รุ่นนี้มี Inception Mode หรือโหมดที่ทำให้มือถือของเราหมุนได้แบบนี้ทำให้วิดีโอที่เราถ่ายดูน่าสนใจ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้ สามารถใช้เป็นไม้เซลฟี่ยืดได้สูงสุด 1.6 เมตร รองรับการถ่ายภาพและวิดีโอผ่านรีโมทไร้สายแบบนี้โคตรสะดวก ขาตั้ง4แฉกแบบขนาดใหญ่ มีตัวล็อกป้องกันการพับ วัสดุ ABS อย่างดี ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอย เกลียวขันต่างๆเขาทำมาดีมาก ไฟสามารถปรับได้ 3 อุณหภูมิสี สามารถปรับลดปรับเพิ่มแสงได้ และสามารถหมุนมาใช้ในกล้องหน้าได้แบบนี้ ตรงนี้มันหมุนได้นะครับ สามารถใช้งานคู่กับแอป Gimbal Show มีเทมเพลตวิดีโอ วิธีการถ่ายวิดีโอ และ AI ตัดต่อให้เราใช้งานเยอะมากๆ ข้อควรระวังถ้าเพื่อนๆจับมือถือแบบนี้ต้องระวังให้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการจับมีน้อยมาก แนะนำให้เพื่อนๆจับอีกแบบนึง และถ้ามือถือเพื่อนๆมีขนาดเล็กกว่า 6 นิ้ว ผมไม่แนะนำให้จับแบบนี้เลยนะครับ แนะนำให้จับมือถือแบบนี้ปลอดภัยกว่า ผมเตือนแล้วนะ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,000 บาท จากปกติราคาอยู่ที่ 1,700 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถกดที่ตะกร้า อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้คอมเมนต์มาครับ